แป๊บเดียวก็จะได้รับประทานอาหารกันแล้วนะครับ ก่อนพัก ดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อย ออกไปเมื่อสักครู่เสี่ยอัน ไอ้หนุ่มเมกาแดงสุดหล่อว่าที่ลูกเขยของพี่น้องชาวตำบลหินเหล็กไฟ
รอปานนักมวย
มองที่กระจกหลังครับเสี่ยยูง กำลัง ใส่ดินอยู่กับพี่ต้นสุดหล่อ ส่วนมองที่เบาะหลังไม่ใช่ใครที่ไหนครับ วุ้นเส้นสายมัน
<laughs> เราเป็นภาคมวย
แวนพามวยวะเท่า
เราได้สิขึ้นชกแล้วนะ โอ้ยเสียเสียนเสียเอ็นมาแล้วล่ะ
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
คักก็คนติดเตียงได้เดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
มันก็อยู่แต่ท่านี่เนาะแล้วก็ท่านี่ท่านี่ ท่านี่เบิดมือเนาะ
ดีมาก ดีแล้ว หนุ่มเต๋อมาแล้วหนุ่มเต๋อ
ขากันดีๆกันออกันอยู่บัดนี้
วันนี้ได้จอดรอกันหน่อยนะช่วงจังหวะ รอรับดินเนี่ย เนื่องจากว่า
เอาสาฟังเลย
<laughs> มันมีคันหนึ่งที่มันช้าอยู่ตอนนี้ <laughs> น่าจะเป็นเสี่ยอันนะ
เดี๋ยวสิให้
ทำให้ขบวนที่แบบล่าช้าเลยครับ
เพิ่งว่าออกันอยู่เดี๋ยวสิให้ป้าจี้ด่าก่อน
<laughs> ตอนออกสตาร์ทไปเนี่ยหนุ่มเต๋อเป็นเที่ยวแรก ตามด้วยเสี่ยอันเที่ยวสอง นะครับแล้วก็พ่อยอด เสี่ยยุงแล้วปิดท้ายที่ตีเล็กแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็น
มุนอุ้ยปุ้ย
กลายเป็นหัวขบวนนี่กลายเป็นเสี่ยอันครับเพราะว่าพ่อยอดนั้น ไล่แซงเสี่ยอันขึ้นมา แล้วก็จากหนุ่มเต๋อ เที่ยวแรกเนี่ยก็กลายมาเป็น เที่ยวที่สี่ แล้วก็พ่อยอดเนี่ยปิดท้ายเนี่ยครับจังหวะที่จอดรอนะ ถ้าเรานับ ช่วงที่ใส่ดินเนี่ยก็คือรถมาพร้อมกันหมดเลย หัวขบวนเป็นเสี่ยอันตามด้วยเสี่ยยูงตามด้วยยอดอัศวิน หนุ่มเต๋อปิดท้ายที่พ่อยอดนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> ปกตินี้มันจะไม่ได้รอ รถ5คันนี้จะวิ่งพอดี สงสัยแขนขาอ่อนแรงหรือเปล่าเสี่ยอันนะครับไม่รู้นะ เหยียบคันเร่งไม่ค่อยออกหรือไงไม่รู้ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ทำให้การจราจรเนี่ยค่อนข้างล่าช้าครับ ต้องมารอใส่ดินกันนะครับ สัญญาณปีกแล้วไปตัว
เอาไปจีพี่ยุ่ง <laughs> พี่ยุ่ง ไอจีดัก
ไอ้หนุ่มเต๋อถอยเข้าไป พอยอดก็คงนึกในใจอยู่โอ้โหสาแซงเสี่ยอันมาได้ แต่ก็ต้องมาปิดท้ายรายการเหมือนเดิมครับ ดันขึ้นบ่อออกไป ก่อนพัก บรรยากาศก่อนพักครับ ตอนนี้อากาศร้อนนะข้างนอกนี่โอ้โห ลงไป แป๊บเดียวนี่ แทบจะละลายเลยครับ ถนนหนทางวิ่งกันสะดวกสบายเหมือนเดิมครับ ออกมาแล้วรถเปล่า เนี่ยหัวขบวนครับเสี่ยอัน ต้องบอกว่าเป็นหัวขบวนวันนี้หัวขบวนค่อนข้าง เครื่องร้อนช้าหรือเปล่า หรือมีสาวนั่งหน้าหรือเปล่าวันนี้ มันแปลกๆนะวันนี้ มีสาวนั่งหน้ารถมันก็จะต้องนิ่มๆหน่อยนะครับ แต่ของผมก็มีนั่งทุกวันนะ
ทางนี้สั่งจวดอย่างเดียว เหยียบเหยียบ
เฮ้ย
เหยียบอีก
อย่าไปอีกวะ
อ่า
นี่หลุมเท้าหลุมเท้าหลุมเท้า
เอา <laughs> เบิ่งสภาพพูดต้องอยู่จังซี่นะสิ่งบ่สิ่งเบิ่งเอา หัวสั่นงอกแงกงอกแงก
เสียอันเขาอาจจะ มีสาวนั่งหน้าหรือเปล่า รถก็เลยนิ่มผิดปกติ
เหยียบแม่บัดนี้
ลายบีไปเสียยุง
บีได้ก็ไปถาคือเขาบ่ต้องบีดอกเจ้า
ที่เทนี่ก็ ต้องหลบเสาไฟฟ้านะเพราะเสาไฟฟ้ามันไม่หลบเรา ยืนกลางทางเลยนะครับ ว่ายังไงเสี่ยหนุ่ม เนี่ยหน้างาน จุดที่เทเสริมคันนะใกล้จะไปถึงจุดหมายแล้วครับ เหลืออีกเพียงแค่2เสาไฟฟ้า ซึ่งเสาไฟฟ้าหนึ่งก็มีความ ห่างก็ประมาณ20 เมตรนะครับ ไม่แน่ใจว่าคันนี้จะได้เสริมต่อหรือเปล่า ถ้าคันนี้เสริมต่อก็ นับไปอีก ประมาณ2วัน เนี่ยถ้าหันกลับไปมองดูที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็น มากันแล้วเนี่ย1 2 3 4 5เสาไฟฟ้า นี่เสาไฟฟ้าต้นที่5อยู่นี่
โอ้เสียหนู
นี่คือเสาไฟฟ้าต้นที่6ต้นที่7นู่นนะครับ เทเสริมไป เสี่ยหนุ่มก็จะเคลียร์ไปเรื่อยๆ
ตกน้ำแล้ว
ติดสายไฟหรือเปล่าโอเคผ่าน โน่นครับไล่ตูดกันมาครับหนุ่มเต๋อกับพ่อยอด สายซิ่งสายจวด คู่นี้ไม่มีใครยอมใครนะ ประเภท ตีนผีด้วยกันทั้งคู่ครับ นี่ คนหนึ่งเนี่ยอาวุโส ละอ่อน อีกคนเนี่ยอาวุโสเยอะนะครับ เรียกได้ว่าเก๋าเกมประสบการณ์ก็ต้องพ่อยอด ส่วน หนุ่มสดขึ้นมาครับหนุ่มเต๋อแล้วครับ ไล่บี้กันตลอด บี้ตูดกันทีไรก็ แต่ลมก็ทำงานตลอดนะแต่ว่าตอนนี้ เสียงสามช่าของฝั่งของหนุ่มเต๋อนั้น เรียบร้อยครับ ไม่ดังครับ เหลือแต่พ่อยอด โอเคพักกันเพียงเท่านี้ครับ นกเจ้านกเจ้า นกเจ้าเถ่านกเจ้า
กินได้บ่วะ
กินได้คันได้กินไปกินไหม ไปก่อนแล้วครับ